ฮัลโหล ฮัลโหล
พรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด บวกกับพรแสวงที่ไม่เคยลดละ เพื่อความสำเร็จในอาชีพนักร้องนำ
โต ทำมา โต ทำมา
การเริ่มต้นที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังสำนวนที่กล่าวไว้ว่า เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง การเอื้อนเสียงที่พลิ้วไหวดั่งสายน้ำ ทำให้ผู้ฟังเคลิบเคลิ้มล่องลอยไปกับบทเพลง
ชักเลืองเลืองโดม
การร้องชัดถ้อยชัดคำ อักขระชัดเจน เพิ่มเสน่ห์ดึงดูดผู้ฟังด้วยการชม้อยชม้ายชายตา
กระเซ้าวิไลกระเซ้าวิไล
เพิ่มอรรถรสของเพลงให้มีความครึกครื้น ด้วยการโยกย้ายส่ายสะโพกให้เข้ากับจังหวะ
จากข้าไม่ทำตั้งแต่ไทยมาถอยไป ท้องขยาย
ทำให้ผู้ฟังเข้าถึงอารมณ์เพลงด้วยการขยี้ ขยี้
ขยาย
ให้ถูกที่ถูกเวลา เมื่อเข้าสู่ช่วงโซโล่ของเพลง ไม่ควรยืนนิ่ง ขาตาย ควรเต้นน้อยๆ แต่พองาม มีการเปลี่ยนมุมกล้อง เพื่อเพิ่มสีสันในการรับชม สอดส่ายสายตาไปมา จิกกัดผู้ชม เพื่อดึงดูดความสนใจ ไม่ให้เกิดความไขว้เขวในการรับชมรับฟัง ที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดก็คือ การจบที่สวยงาม ทำให้ผู้รับชมรับฟัง เกิดความตราตรึงใจมิรู้ลืม เท่านี้ก็จะได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมอย่างล้นหลาม
อย่าลืมกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจน้องพาวเวอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ